สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะครับ อ่าทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้แน่ครับ กดไลค์ครับหนึ่งไลค์มีความหมายเด้อครับเด้อครับ กดติดตามกดไลค์ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ขอขอบพระคุณนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ครับจากใจจริงทางช่องเชียงยาพาเลาะล่ะครับ ครับ ครับบ่มีหยังเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ครับเป็นมื้อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ดล่ะครับ ครับ มีแนวทางล่ะครับทางเจใหญ่เมืองทองครับเพิ่นได้ส่งมาแล้วครับก็คือสิเห็นเนาะครับเนาะงวดวันจันทร์ครับ วันจันทร์ครับ เต็มๆล่ะครับของเพิ่นเขาครับบ่เขาได้ในกรมครับเขานอกกรมแต่ว่าเขาเต็มๆล่ะครับ วิ่งลูดของเพิ่นก็เด่นๆแล้วครับครับจับมา แน่นอนอยู่ครับครับสำหรับเจใหญ่เมืองทองครับ ครับ สำหรับอาทิตย์นี้เพิ่นว่าเข่าลูดหมดเลยบาดนี้ครับ เข่าตลอดครับ จันทร์พุธศุกร์ครับครับเข้ามาติดตามด้วยครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับการ กดติดตามล่ะครับครับเขาเข้าเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆครับเป็นลาวพัฒนาครับ ครับลาวพัฒนาเด้อครับเด้องวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดล่ะครับครับเจใหญ่เพิ่นส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับ หลายๆสำนักแหละครับส่งมาแล้วนะครับเนาะตอนนี้ครับกดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดเด้อครับเด้อครับกดไลค์ให้นำแน่ครับ ครับขอขอบพระคุณครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนะครับเนาะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวเลขงวดที่แล้วนะครับเด้อครับงวดวันที่ยี่สิบห้าเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าสำหรับตัวเลขเจใหญ่เมืองทองครับ เพิ่นให้มาก็ รูดไปที่หกกับแปดนะครับเพิ่นเด่นไปหกครับเพิ่นกลมหกเนาะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่นเลขเคียงของเพิ่นเลขจับคู่ของเพิ่นก็ แปด แปด หก สองหกหกนะครับ มีเป็นคู่เป็นคู่เนาะครับเนาะครับสำหรับเลขงวดที่แล้วมันก็ออกตัวเก่าครับ วันจันทร์ครับออกตัวเก่าหมดทุกตัวเลยครับเลขสำหรับเลขสี่ตัวครับเปลี่ยนตัวตัวข้างหน้าเนาะครับเนาะครับ สำหรับเพิ่นจับมาให้ก็แปดกับหกครับ เข้าแปดแล้วครับเนาะ ครับเข้าแปดเต็มๆแล้วครับ เข้าแปดเด้อครับเด้อครับ เข้าแปดครับจับคู่มาให้ก็มีหกคู่ครับแปดศูนย์แปดหนึ่งก็เข้าแปดสองครับ ก็ได้อยู่เนาะครับเนาะครับเข้าแปดสองถือว่าโอเคครับ แปดสองมาครับ แปดสองครับ หกกับหกศูนย์หกหนึ่ง หกแปดนะครับมันไปออกข้างหน้านะครับเนาะครับ เลขหกไปจับข้างหน้าหกแปดมันไปออกข้างหน้าพุ่นครับ เจ็ด หก แปดหกแปดครับเจ็ดหกแปดนะครับเนาะครับงามๆครับสำหรับตัวเลขครับ ก็ถือว่ามาดีครับสำหรับตัวเลขครับอันนี้เป็นของ เจใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับก็คือสิเห็น ประสิทธิภาพของเพิ่นอยู่ครับครับเจ้าแม่เลขหุ้นบุญละครับครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์ให้ครับ ครับเอามาตามต่อครับก็คือสิบ่ผิดหวังครับสำหรับงวดนี้ครับ เลขมันออกตัวเก่านะครับเนาะ ครับเลขมันออกตัวเก่าหมดคู่ตัวครับงวดที่แล้ว สำหรับเลขบนเลขล่างครับ เอามาเบิ่ง ไปต่อครับไปต่อ ตัวเลขงามๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี เกินบาทนี้เนาะครับเนาะครับเอาไปสู่ไปหมานเด้อครับเด้อผู้ละบาทสองบาท สำหรับผู้มักแหละครับผู้คัดกับพานเด้อครับเด้อครับผ่านไปเลยครับ อย่าว่ากันครับ สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงเด้อครับ ครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับศึกษาไปครับ เลขคณิตคิดในใจเนาะครับเนาะครับเลขสูตรเลขคำนวณ สำหรับลาวพัฒนาครับ เอา ว่ากันต่อเนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลข สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อผู้คัดกับพานครับลาวพัฒนาล่ะครับ มื้อนี้มาว่าอาลาวก่อนครับ ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วครับนี่ ยี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะเอาไปสู่ประมาณสิบเจ็ดมีนาครับ หกเจ็ด ครับสำหรับตัวเลขครับ ก็เอาแนวนอนมาได้แล้วครับ ครับเป็น สำหรับชุดนี้เพิ่นให้รูดไปที่ รูดไปที่หนึ่งกับสองครับ มาเอาไปโชคไปหมานนะครับเด้อครับ รูดไปที่หนึ่งกับสองครับ สำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นก็มีคือเก่าแหละครับ เลขวินของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ หนึ่ง แปด สอง สองแหละครับเอา งามเถี่ย ครับเลขจับคู่ของเพิ่นที่นี่มีหกคู่ครับ มีหกคู่นะครับเด้อครับ ก็มีหนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองกับหนึ่งแปดแหละครับ หนึ่งแปดนะครับเด้อครับ ติดแปดไว้ครับ แล้วก็ตัว คู่ที่สองกับแปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดหก แล้วก็แปด แปดเจ็ดครับ แปดสองจับเอาเด้อครับเด้อครับแปดสองแปดเจ็ดครับเพิ่นให้มาเป็นแปดเจ็ด ครับ เลขเบิ้ลเลขสเตทของเพิ่นก็มีหนึ่งหนึ่งเด้อครับหนึ่งหนึ่ง มันต้องออกมาแล้วครับเพิ่นว่า หนึ่งหนึ่งครับสองสองนี่ครับ ครับหนึ่งหนึ่งครับสองสองเด้อครับเด้อ เอา สามตัวที่นี่สามตัว สามตัวทั้งเกให้มากกับ เกใหญ่ให้มากมาสามคู่ครับชุดนี้ครับ เลขสามตัวนะครับเด้อเลขสามตัวมาให้สามคู่ครับ ก็มีแปด สอง สอง แล้วก็ แปด สองไหมครับสอง สอง สองแปดสองครับ แต่ตัวสุดท้ายก็หนึ่ง แปด สองครับเอา แปดสองตลอดครับเอา เอาไปจับไปบายเบิ้งครับ อันนี้เป็นชุดของเจใหญ่แล้วครับเด้อครับ เจใหญ่ เมืองทองนะครับเจ้าแม่เลขหุ่นเนาะครับเนาะครับเมืองทอง ครับเอาไปโชคไปมานไปลำไปรวยครับเอามาเบิ้งตกกลมของเพิ่นที่นี่ครับ สำหรับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดแหละครับ ตัวรูดเพิ่นให้ไปที่สองเด้อครับ ไปเก่งที่สองครับ ครับ ตัวกลมของเพิ่นกับหนึ่งสองแหละครับ หนึ่งสอง ครับแปด แปดหนึ่งแปดครับตัวกลมของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ตัวนี้ก็ล่องนะครับเด้อครับตัวล่องของเพิ่น ก็อย่าลืมครับสำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นครับ เลขจับคู่ครับ หนึ่งแปดสองสองนะครับ อันนี้เป็นของเจใหญ่ครับ ชุดเจใหญ่นะครับเด้อครับ สามตัว งามเมื่อคู่ตัวครับอยู่นี่เอา เอาแคปหน้าจอไว้ครับ กับมือแรกนี่แหละครับวันพุธเนาะครับเนาะครับวันพุธครับเพิ่นให้มาลูดไปที่ หนึ่งกับสองแหละครับ หนึ่งกับสองเลขเบิ้ลเลขสเตทของเพิ่นก็อย่าลืมพลาดนะครับเด้อครับ หนึ่งหนึ่งสองสองแหละครับ สำหรับเลขจับคู่ก็เอาไปจับคู่เบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้ใดมักเลขสองตัวก็จับคู่เอาครับ สามตัวก็จับเอาในสี่ตัวแหละครับ หนึ่งแปดสองสองเนาะครับเนาะครับ หนึ่งหนึ่งหกจับเพิ่นจับคู่มาให้ หนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งแปดแปดศูนย์ แปดหกแปดเจ็ดแหละครับ ครับมางามเนาะครับเนาะสำหรับ เลขชุดของเจใหญ่เมืองทองครับ ครับงวดที่แล้วก็คือจิสุกสิมาเนี่ยนะครับเนาะเข้าเต็มเต็มแปดสองครับ บ่ต้องว่ากันมากมายเพิ่นว่า เอาไปล่ำไปรวยเลยครับ ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อก็มีความเสี่ยงครับพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดกับพานนะครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับร่ำรวยร่ำรวยครับ เฮงๆปังๆมือแรกนี่ครับครับโชคๆมันๆเด้อครับเด้อครับ ครับพบกันใหม่นะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ